อัพยยศัพท์ยังมีศัพท์อีกจำพวกหนึ่งจะแจกด้วยวิภัตติทั้งเจ็ดแปลงรูปไปต่างๆเมื่อนามทั้งสามไม่ได้คงรูปเป็นอยู่อย่างเดียวศัพท์เหล่านี้เรียกว่าอัพยยศัพท์อัพยยศัพท์นี้เป็นอุปสรรคบ้างนิบัติบ้างปัจจัยบ้างอุปสรรคนั้นสำหรับใช้นามหน้านามและกิริยาให้วิเศษขึ้นเมื่อนามหน้านามมีอาการคล้ายคุณศัพท์เมื่อนำหน้ากิริยามีอาการคล้ายกิริยาวิเศษณาอุปสรรคมี20ตัวอติยิ่งกันล่วงอธิยิ่งใหญ่ทาบอนุน้อยภายหลังตามอปปาลีกับปีหรือปีใกล้บนอภิยิ่งใหญ่จำเพาะข้างหน้าว่าหรือโอลงอาตัวยิ่งกับความอุกนอโอปาเข้าไปใกล้มันทุชยากนี่เข้าลงนี่ไม่มีออกปะทั่วข้างหน้าก่อนออกปฏิเฉพาะตอบทวนกรรมปรากับความปริรอบวิเศษต่างๆสังพร้อมกับดีสุดีงามง่ายนิบาตนิบาตนั้นสำหรับลงในระหว่างนามศัพท์บ้างกิริยาศัพท์บ้างบอกอรัปปนาการที่ปริเฉทอุปไมยปฏิเสธความได้ยินแล้วหรือความปริกรรมความทำความรับความเตือนเป็นต้นนิบาตบอกอรัปปนามี10ตัวยะเคสำรวมชีพข้อเดชาพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญพระทันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญพระเนแหนพระนายอัมโพผู้เจริญอาวุโสดูก่อนผู้มีอายุเลไวโวยอเลไวโวยเฮเฮเชแม่นิบาตบอกการมีค่าตัวอัฐาข้างนั้น ป่าตัวเช้าที่วาวันซ้ายอย่างเย็นสุเวนวันหิโยวันวันทเววันพุ่งสปฏิบัติเดี๋ยวนี้อายะติงต่อไปนิบาตบอกที่มี16ตัวทางเบื้องบนอุปริเบื้องบนตราระหว่างอันโตภายในติโลภายนอกภายหีภายนอกภายหิทาภายนอกภายราภายหน้าโอกโทเบื้องต่ำหิตาภายใต้โอลังฝั่งในปาลังฝั่งนอกหุลังโลกอื่นสมุขาต่อหน้าปรัมมุขารับลังละโหทีลาบนิบาตบอกปริเฉทมี10ตัวกีวะเพียงไรยาวะเพียงใดตาวะเพียงนั้นยาวะเทวะเพียงใดนั่นเทียวตาวะเทวะเพียงนั้นนั่นเทียวยาวะตามีประมาณเพียงใดเอตาวะตามีประมาณเพียงนั้นขิตาวะตามีประมาณเท่าใดเอตาวะตามีประมาณเท่านั้นสามันตารอบคอบนิบาตบอกอุปมาอุปไมยมี6ตัววิยาลากาอีว่าเพียงดังยะถาชันใดสยถาชันใดตถาชันนั้นเอวังชันนั้นนิบาตบอกประการมี3ตัวเอวังด้วยประการนั้นตถาด้วยประการนั้นกระทั่งด้วยประการไรนิบาตบอกปฏิเสธมี7ตัวนาไมโนไมมายาว่าเทียเอวะนั่นเทียวินาเวนอลังพออย่าเลยนิบาตบอกความได้ยินแล้วเรือมี3ตัวกิลาได้ยินว่าขลุได้ยินว่าสุทางได้ยินว่านิบาตบอกปริกรรมคาดคะเนมี6ตัวเจหักว่ายะทิผิวาสเจทวาอัฏฐทวาอเปวานามาชื่อแม่ชนายยนุนากะไรนอนิบาตบอกความท้ามี8ตัวกิงหรือหันไรกระทั่งอย่างไรกะจีและเรือนุนอนานุมิเชเรืออุตาหูหรือว่าอาโทหรือว่าสยติทังอย่างไรนี่นิบาตบอกความลับมี2ตัวอามาเอออามันตาเออนิบาตบอกความเตือนมี3ตัวอิงค่าเชิญเถิดตาข้าเอาเถิดทันท่าเอาเถิดนิบาตสำหรับผูกสามได้ประโยชน์มีอาถาเป็นอเนกมี8ตัวจะด้วยอันหนึ่งก็จริงอยู่ว่าหรือบ้างปณะส่วนว่าก็อปีแม่บ้างหีก็จริงอยู่เพราะว่าตุส่วนว่าก็อปีก็อัตวะอีกอย่างหนึ่งนิบาตสักว่าเป็นเครื่องทำบทให้เต็มมี7ตัวนุ่นนอสุสีเวเวยโบโวยโคแลวัตตนอหาเวเวยนิบาตมีเนื้อความต่างๆมี31ตัว อัญญธาถุโดยแท้อโถอันหนึ่งอทานแท้อาวสังแท้อโหโออาลาไกนีจังตำนุนาแนนานาต่างๆปัจฉาภายลังปัทายตังกรอาวิแจงอุจังซัวอิติเพราะเห็นนั้นว่าดังนี้ด้วยประการนี้ชื่อกินจปีแม่น้อยหนึ่งกวจีบ้างมิชาผินมุทาป่ามุสาเทสกิงคาเดียสตะขตุงร้อยขาวปะพุติจำเดิมปุณอีกปุณปุนังบ่อยๆพี่โยยิ่งพี่โยโซเดยิ่งสถิงพร้อมกำจานิกังค่อยๆใส่ยังเอง สหกรรมสร้างมังเองปัจจัยในอัพยยศัพท์ปัจจัยนั้นลงท้ายนามสามเป็นเครื่องหมายวิภัตติบ้างลงท้ายธาตุเป็นเครื่องหมายกิริยาศัพท์บ้างอย่างนี้ปัจจัยที่ลงท้ายนามศัพท์มี17ตัวดังนี้ตัวปัจจัยเป็นเครื่องหมายตติยาวิภัตติแปลว่าข้างเป็นเครื่องหมายปัจจมีวิภัตติแปลว่าแต่เป็นต้นดังนี้สัพพโตแต่ทั้งปวงอัญญโตแต่อื่นอัญญตระโตแต่อันใดอันหนึ่งอิตระโตแต่นอกนี้เอกโตข้างเดียวอุปโตข้างทั้งสองปรโตข้างอื่นตโตแต่นั้น เอโตแต่นั่นอโตแต่นั่นอิโตแต่นี้อปรโตข้างอื่นอีปุระโตข้างหน้าปัจจโตข้างล่างทักขิณโตข้างขวาวามโตข้างซ้ายอุตรโตข้างเหนือทารโตข้างล่างยะโตแต่ใดอมุโตแต่โน้นกัตตระโตแต่อะไรกุโตแต่ไหนปัจจัยทั้งหลายคือตระตถาหาธาทีหิงหังหินจะนังวามเป็นเครื่องหมายสัตตมีวิพานไปตามสัตตมีดังนี้สัพพตระในทั้งปวงสัพพทา ในทั้งปวงสัพพทิในทั้งปวงอัญญตระในอื่นอัญญถาในอื่นยตระในใดยัตถาในใดยะหิงในใดยะหังในใดตตระในนั้นตถาในนั้นตะหิงในนั้นตะหังในนั้นอัตระในนี้อัฏฐาในนี้เอกตระในเดียวเอกถาในเดียวอุพยตระในซองอุพยถาในซองเอถาในนี้อิทะในนี้อิหะในนี้กัตระในไหนกัตถาในไหนกุหิงในไหนกุหังในไหนกุหินจะนังในไหนกวะในไหนปัจจัยทั้งหลายคือทาทานิระหิทุนาทาจะนังชะชะชะชัวเป็นเครื่องหมายสัตตมีวิพาทลงในการดังนี้สัพพทาในการทั้งปวงสัทธาในการทุกเมื่อเอกทาในการหนึ่งบางทียะทาในการใดเมื่อใดตถาในการนั้นเมื่อนั้นกถาในการไรเมื่อไรกถาจีในการในบางคาอิทานีในการนี้เดี๋ยวนี้เอตระหีในการนี้เดี๋ยวนี้กระหจีในการในบางครั้งอทุนาในการนี้เมื่อกี้คุทาจะนังในการในอัชชะในวันนี้สัจชูในวันมีอยู่วันนี้ปาราชูในวันอื่นอปาราชูในวันอื่นอีกปัจจัยที่เป็นกิริยากิน5ตัวคือตะเวตุงตุนะตวาตวานากับทั้งปัจจัยที่อาเทศออกจากตวาเป็นอับยายาแจกด้วยวิพัฒน์ไม่ได้อุทาหรณ์ดังนี้กาตเวเพื่ออันทำกาตุงความทำเพื่ออันทำกาตุนะทำแล้วกัตตวาทำแล้วกัตตวานะทำแล้วอับยายาสามยังมีสามอีกจำพวกหนึ่งจะแจกด้วยวิพัฒน์ทั้งเกียรแปลงรูปไปต่างๆเมื่อนำทั้งซ้ำไม่ได้ของรูปมันอยู่อย่างเดียวสำหรับนี้เรียกว่าอับยายาสามอับยายาสามนี้เป็นอุปสรรคบ้างนิบัติบ้างปัจจัยบ้างอุปสรรคนั้นสำหรับใช้นามหน้านามได้กิริยาให้วิเศษขึ้นเมื่อนำหน้านามมีอาการคล้ายคุณศัพท์เมื่อนำหน้ากิริยามีอาการคล้ายกิริยาวิเศษณาอุปสรรคมี20ตัวอติยิ่งกันล่วงอธิยิ่งใหญ่ทับอนุน้อยพลังตามอปาปาลีกับปีหรือปีใกล้บนอพี่ยิ่งใหญ่กันพ่อข้างหน้าวาลือโอลงอาทยิ่งกับความ ผู้ขึ้นนอกอุปาเข้าไปใกล้มันทุชยากนี่เขาลงนี่ไม่มีออกปัจจุข้างหน้าก่อนออกปฏิเฉพาะตอบตอนกาปลากับความปริลอวิวิเศษต่างๆสังพองกันดีสุดีงามง่าย นิบาตนิบาตนั้นสำหรับลงในระหว่างนามสับบ้างกิริยาสับบ้างบอกอรัปปนาการที่ปริเฉทอุปไมยปฏิเสธความได้ยินแล้วหรือความปริกรรมความทำความล่ำความเตือนเป็นต้นนิบาตบอกอรัปปนามี10ตัวยะเคสำรวมชีพข้อเดชาปเตข้าแต่ท่านผู้เจริญพระตันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญพระเนในพระนายอัมโหผู้เจริญอาวุโสดูก่อนผู้มีอายุเลไวโวยเลไวโวยเฮเฮเชแม่นิบาตบอกการมีก้าตัวอาถาข้างนั้นป่าตัวเช้าที่ว่าวันซ้ายอย่างเย็นสุเวในวัน โยวันวานทเววันพงสัมปติบัติเดี๋ยวนี้อายติงต่อไปนิบาตบอกที่มี16ตัวทางเบื้องบนปริเบื้องบนตลาระหว่างอันโตภายในติโลภายนอกภายหีภายนอกภายทาภายนอกภายราภายนอกวัโทเบื้องต่ำเหตุภายใต้โอลังฝั่งในปาลังฝั่งนอกหูลังโลกอื่นสมุขาต่อหน้าปรมุขารับลังละโหทิลับนิบาตบอกปริเฉดมี10ตัวกีวะเพียงไรยาวะเพียงใดตาวะเพียงนั้นยาวะเทวะเพียงใดนั่นเทียตาวะเทวะเพียงนั้นนั่นเทียยาวะตามีประมาณเพียงใดตาวะตามีประมาณเพียงนั้นกิตาวะตามีประมาณเท่าใดเอตาวะตามีประมาณเท่านั้นสามันตารอบคอนิบาตบอกอุปมาอุปไมย มี6ตัววิยาลากะอีว่าเพียงดังยถาชั้นใดสายยถาชั้นใดตถาชั้นนั้นเอวังชั้นนั้นนิบาตบอกประการมีซ้ำตัวเอวังด้วยประการนั้นตถาด้วยประการนั้นกระทั่งด้วยประการไรนิบาตบอกปฏิเสธมี7ตัวอนามัยโนไมมายาว่าเทียวเอวานันเทียวินาเวนนั่นหลังพออย่าเลยนิบาตบอกความได้ยินแล้วลือมีซ้ำตัวกิลาได้ยินว่าคารุได้ยินว่าสุทางได้ยินว่านิบาตบอกปริกามค่าคเนมี6ตัวเจหากว่ายะทิพิวาสเจทาวาอัฏฐทาวาอเปวนามาชื่อแม่ชนายยนุนากะเลยนอนนิบาตบอกความทามมี8ตัวกิงเรืออะไรกระทังอย่างไรกะจีและเรือโนนอนโนมิเชลือหุทาโหหรือว่าอตูหรือว่าทยทิทางอย่างไรนี่นิบาตบอกความลับมี2ตัวอามาเอออามันตาเออนิบาตบอกความเตือนมี3ตัวอิงค่าเชิญเถือตะคะเอาเถิดหันทาเอาเถิดนิบาตสำหรับผูกสาบได้ประโยคมีอัฏฐเป็นอเดกมี8ตัวจะด้วยอันหนึ่งก็จริงอยู่ว่าหรือบามปนะส่วนว่าก็อปีแม่บางหีก็จริงอยู่เพราะว่าตุส่วนว่าก็อปีเออก็อัตวาอีกอย่างหนึ่งนิบาตสักว่าเป็นเครื่องทำบทให้เต็มมี7ตัวนู่นนอสุสีเวเวยโวโวยโคเลวัตนอหาเวเวยนิบาตมีเนื้อความต่างๆมี31ตัวอัญญธถูโดยแท้อโถอันหนึ่งอัฏฐานในแท้อาวสังในแท้อโหโออาลาไกนีจังตามนูนแนนานาต่างๆปัจฉาภายลัมปัทยาตั้งก่อนอาวิแจงอุจังซัวอิติเพราะเห็นนั้นว่าดังนี้ด้วยประการนี้ชื่อกินจาปีแม่น้อยหนึ่งกวจีบางมิชาผินมุทาปามุสาเทสกิงคาเดียสตาขตุงร้อยคาวปะพุติจำเดิมปุณอีกปุณปุนังบ่อยๆพี่โยยิ่งพี่โยโซเดยิ่งสติงปั๊มกรรมตอนนี้กังค่อยๆสยังเองสหกรรมสร้างมังเอง ปัจจัยในอับยายศาสตร์ปัจจัยนั้นลงท้ายนามสามเป็นเครื่องหมายวิภัตบ้างลงท้ายทานเป็นเครื่องหมายกิริยาศัพท์บ้างอย่างนี้ปัจจัยที่ลงท้ายนามสามมี17ตัวดังนี้ตัวปัจจัยเป็นเครื่องหมายตติยาวิภัตแปลว่าค้างเป็นเครื่องหมายปัจจมีวิภัตแปลว่าแต่เป็นต้นดังนี้สัพพโตแต่ทั้งปวงอัญญโตแต่อื่นอัญญตละโตแต่อันใดอันหนึ่งอิตละโตแต่ดังนี้เอกโตข้างเดียวอุปโตข้างทั้งซ้อมปรโตข้างอื่นตโตแต่นั้นเอโตแต่นั้นอโตแต่นั้นอิโตแต่นี้อปรโตข้างอื่นอีกปุระโตข้างหน้าปัจจโตข้างล่างทักขิณโตข้างขวาวามโตข้างซ้ายอุตรโตข้างเหนืออัทรโตข้างล่างยะโตแต่ใดอมโตแต่โน้นกตละโตแต่ไรกุโตแต่ในปัจจัยทั้งหลายคือตระตถาหาทะทีหิงหังหินจะนังว่าเป็นเครื่องหมายสัตตมีวิพานไปตามสัตตมีดังนี้สัพพตระในทั้งปวงสัพพทาในทั้งปวงสัพพทีในทั้งปวงยตระในอื่นอัญญถาในอื่นยตระในใดยถาในใดยะหิงในใดยะหังในใดตตระในนั้นตถาในนั้นตะหิงในนั้นตะหังในนั้นอัตระในนี้อัฏฐาในนี้เอกตระในเดียวเอกถาในเดียวอุพยตระในซ่องอุพยถาในซ่องเอถาในนี้ชาในนี้อีหาในนี้กตระในนั้นกถาในนั้นกุหิงในนั้นกุหังในนั้นกุหินจะนังในนั้นกว่าในนั้นปัจจัยทั้งหลายคือทาทานิระหิตุนาทาจะนังชาชาชัวเป็นเครื่องหมายสัตตมีวิภัตลงในการดังนี้สัพพทาในการทั้งปวงสทาในการทั้งเมื่อเอกทาในการหนึ่งบางทียะทาในการใดเมื่อไทยตถาในการนั้นเมื่อนั้นกถาในการไรเมื่อไรกถาจิในการไหนบางคำ อิทานีในการนี้เดี๋ยวนี้เอตระหิในการนี้เดี๋ยวนี้กระหันจีในการในบางครั้งอตุนา ในการนี้เมื่อกี้กุทาจะนังในการในหชาในวันนี้สัจชูในวันมีอยู่วันนี้ปรัชชูในวันอื่นอปรัชชูในวันอื่นอีกปัจจัยที่เป็นกิริยากิจห้าตัวคือตะเวตุงตุนาตะวานตะวานากับทางปัจจัยที่อาเทศออกจากตะวาเป็นอับยายานจากด้วยวิพัฒน์ไม่ได้อุทาหรณ์ดังนี้กาตะเวเพื่อนทำกาตุงความทำเพื่อนทำกาตุนาทำแล้วกาตะวาทำแล้วกาตะวานาทำแล้วจบอับยายาสามแต่เพียงเท่านี้